กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพผมเฉลาพวงมาลัยสมาชิกสภาผมมีข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และ รัฐมนตรีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมขออภิปรายการบริหารจัดการว่าด้วย ราชการแผ่นดิน ของรัฐธรรมนูญราชอาณาจักรไทย ปัญหาการศึกษา ไม่เร่งรีบนะครับ เพราะราชบัญญัตินะครับบังคับไปแล้วว่ารัฐธรรมนูญให้ท่านตากฎหมายบังคับใช้ เพื่อการพัฒนาการศึกษา นะครับ ปัญหาการศึกษาขณะนี้ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงโลกวิวัฒนาการ นะครับของโลกนะครับ มีปัญหาอยู่แล้วและระบบการศึกษาขณะนี้ มันทิ้งระยะเวลามานานเพราะว่าการศึกษาปัจจุบันเนี่ย ใช้พรบการศึกษาปี สี่สิบสอง ยี่สิบกว่าปีแล้วท่านประธานถึงรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ แล้วก็ปัญหาการรักษาพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เรียนท่านประธานและ รัฐบาลที่เกี่ยวข้องนะครับว่าด้วยการศึกษามาตรา ห้าสิบสี่ และมาตรา สองร้อยห้าสิบแปด จด้านการศึกษาและมาตรา สองร้อยหกสิบเอ็ด การบริหารราชการแผ่นดินว่าด้วยการกระทรวงศึกษาธิการพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ตามมาตรา สิบสี่ อนุ ห้า นะครับ ว่าด้วยการปฏิรูปการศึกษา นะครับเพราะฉะนั้นฝาก ท่านประธานถึงครม.ช่วยเร่งรูปการปฏิรูปการศึกษาในครั้งนี้ด้วยนะครับ การศึกษา ขณะนี้ ระยะเวลาการที่ ท่านบริหารมาเจ็ดเดือนนะครับ สภาพการบริหารการศึกษาผมอยากให้ ท่านปฏิรูปนะครับหลักสูตรการเรียนการสอนแกนกลางขั้นพื้นฐานกลุ่มสาระการเรียนรู้ วิชาชั้นประถมและมัธยมนะครับ เพราะว่าขณะนี้การศึกษานะครับมันมีปัญหาท่านประธาน นะครับผลการวิจัยของ ภายในประเทศสถาบันวิจัยให้คำที่ปรึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้งานผลงานวิจัยแนวทางการพัฒนาปรับปรุงแก้ไขกฎหมายว่าด้วยหลักสูตรและโครงสร้างในสพทกระทรวงศึกษาธิการเพื่อเสนอแนะสภาการศึกษานะครับ โดยเห็นว่ากระทรวงศึกษาที่มามีการแบ่งส่วนนะหน่วยงานหลักทำให้เกิดปัญหาด้านการประสานงานนี่คืองานวิจัยเล่มนี้นะครับคณะ กรรมาธิการการศึกษาวุฒิสภานะครับผมผู้ดำเนินการทำในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นฝากนะครับถึงท่านประธานและรัฐมนตรีด้วย และปัญหา ปัจจุบันนะครับ ว่าด้วย การจัดการเรียนการสอนและนโยบายปัญหาด้านนโยบาย การจัดงบประมาณนะครับ ในสพทขณะนี้ มีปัญหาเช่นสพมและโรงเรียนไม่ตรงความต้องการอย่างแท้จริง ไม่มีหน่วยงานกลาง วิเคราะห์ และ นำข้อมูลไปประกอบการพิจารณาจัดสรรงบประมาณ ปัญหาด้านชีวิชาการผลสัมฤทธิ์การเรียนการสอนไม่ผ่านเป้าหมายที่กำหนด และการพัฒนาคุณภาพลักษณะอันพึงประสงค์ยังอยู่ในวิกฤตขณะนี้ท่านประธาน ร้อยละของนักเรียนมัธยมศึกษาและประถมศึกษา ไม่ได้ศึกษาต่อติดช่วงขณะนี้เป็นหมื่นเป็นแสนท่านประธานถึงรัฐมนตรีด้วย ปัญหาออกกลางคัน ยังไม่รู้วัตถุประสงค์นะครับ ปัญหางานบุคคลขาดหน่วยงานกลางเพื่อพิจารณาวิเคราะห์การจัดเกณฑ์ ขาดอัตรากำลัง ปัญหาด้านการแข่งขันจัดอันดับมัธยมศึกษาและประถมศึกษานะครับ การแข่งขันของนานาชาติ ระดับ การศึกษาไทยตกต่ำอยู่อันดับที่ห้าสิบสามจากหกสิบสามประเทศเศรษฐกิจทั่วโลก ไอ เอ็ม ดี ได้ผลวิเคราะห์ออกมาแล้วท่านประธาน ขณะนี้ หลักสูตรนะครับการเรียนการสอนวิชาแกนกลางผมคิดว่าการกระบวนจัดการมันมีปัญหาเรื่องโครงสร้างท่านประธานถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โครงสร้างกระทรวงศึกษาธิการในสพทและสปสำนักปลัดกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเช่น สำนักปลัดกระทรวงศึกษาธิการที่มันมีปัญหาก็คือว่าการปรับไล่ตั้งแต่ผู้ตรวจและการ และก็ ศึกษาธิการภาค ศึกษาธิการจังหวัด นะครับขณะนี้มันซ้ำซ้อนท่านประธาน ซ้ำซ้อนเพราะอะไร เพราะว่าการจัดบริหารงานบุคคลน่ะมันไม่เข้า มันมันผิดฝาผิดตัวการบริหารจัดการตัวนี้อยากเรียนท่านประธานถึงรัฐมนตรีด้วยว่าขอให้แก้ไขตั้งศึกษาธิการภาคทั่วประเทศแต่ขณะนี้มีปัญหาอยู่เพราะว่าไม่มีศึกษาธิการจังหวัด บางเขตนะครับ ผมได้อภิปรายมาสองปีเรื่องเรื่องนี้การบริหารจัดการกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยสปงานบริหารงานบุคคลนะครับ แล้วก็สำนักงานสพท ขณะนี้ มันมีปัญหาเรื่องงานโครงสร้าง นะครับการบริหารจัดการเช่นการสอบบรรจุผอ.เขตนะครับลงสู่สำนักงานเขตทั้งประถมมัธยม มันมีปัญหาผิดฝาผิดตัวท่านประธาน เพราะว่าผู้อำนวยการประถมศึกษาเนี่ย เขาจบมา แล้วก็เป็นครูประถม เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนประถมและผู้อำนวยการ โรงเรียนประถม ส่วนมัธยมก็โตมาจากสายมัธยมเพราะฉะนั้นหลักสูตรการเรียนการสอนระหว่างประถมมัธยมจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเพราะว่าการจัดการเรียนการสอนนะครับขณะนี้ มันมีปัญหาตั้งแต่พรบปีสี่ สี่หกเพราะว่ารวบรวมระหว่างประถมมัธยมมาอยู่ด้วยกันแล้วดีนะครับอุดมศึกษาได้แยกออกไปเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไปอุดมศึกษาด้วยเรื่องจัดการเรียนการสอนวิทยาฐานะของวิชาชีพครูนะครับ การบริหารจัดการไม่ไม่ไม่มีไม่น่ามีปัญหาเพราะว่า การจัดบุคลากรในกระทรวงศึกษาธิการในสพทเนี่ยที่มันมีปัญหาทุกวันก็คือ บุคลากรผู้ในการนะครับ อยู่ในสถานศึกษาเนี่ยกระทรวงศึกษาในสพทไม่แก้ปัญหาเพราะว่ามันมีปัญหาว่าโรงเรียนอยู่ในเหลือบอยู่ในเขา ไม่มีผู้บริหารมานะครับ มาเป็นหลายสิบปีแล้วขนาดนี้แล้วท่านมาอยู่ได้เจ็ดเดือนแล้วผมคิดว่าต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้ถ้าไม่แก้ปัญหาเรื่องนี้นะครับกระทรวงศึกษาคิดว่าคุณภาพการศึกษาจะตกต่ำยิ่งกว่านี้ครับขณะนี้ผลสัมฤทธิ์ออกมาแล้วเปอร์เซ็นต์น่ะกระทรวงศึกษาแพ้กระทรวงมหาดไทยครับท่านประธาน ผลสัมฤทธิ์นะครับออกมาแล้วนะครับว่า จากที่ผมเป็นคณะกรรมการวิสามัญงบประมาณผมดูสถิติแล้วว่า กระทรวงศึกษาเนี่ยผมคิดว่าถ้ายังปล่อยไว้ขนาดนี้การศึกษาไทยในสพท ผมคิดว่าจะตกต่ำมากไปกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นฝากการแก้ปัญหาก็คืออย่างง่ายทีเดียวเช่นผู้บริหารสถานศึกษาไม่สามารถที่จะแต่งตั้งเพราะกฎเกณฑ์ของสพทตั้งไว้ว่า เด็กนักเรียนสี่สิบคนจะต้องมีผู้บริหารสถานศึกษาก็ไม่เป็นไรครับตรงนี้ก็ผู้บริหารใกล้เคียงอ่ะเอามาแก้ปัญหาสิ เอาลงมาเลยควบรวมกันไปเลยให้มันหมุนเป็นวงจรไปเลย แต่ทุกวันมันไม่ใช่อ่ะปล่อยทิ้งเอาครู ที่บรรจุใหม่อะครับมารักษาการผู้ในการ ท่านประธานครับฝากถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและก็รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาจากการลงพื้นที่ของคณะกรรมการการศึกษา ขั้นพื้นฐาน ทั่วประเทศอ่ะเขาร้องเรียนมาในกรรมาธิการมากเหลือเกินในเรื่องนี้ ผมคิดว่าเจ็ดเดือนแล้วผมคิดว่ายังมีเวลาที่จะแก้ไขในเรื่องนี้ถ้าปล่อยไว้นะครับการศึกษาไทย จะตกต่ำมากกว่านี้ครับ เอ่อ เรื่องอุดมศึกษา การบริหารจัดการวิทยาฐานะเกี่ยวกับอุดมศึกษา นะครับการเรียนการสอนของครู ตกต่ำมากเพราะว่าอะไรครับ นักเรียนครูที่ไปเรียนสถาบัน วิชาชีพครูเนี่ย เวลามาฝึกสอนเนี่ย คุณภาพ ค่อนข้างที่จะต่ำมาก เริ่มตั้งแต่พอจบมาการศึกษาเนี่ย ไม่มีระเบียบวินัย และไม่มีจรรยาบรรณวิชาชีพครู มันจะผลพวงมาถึงกระทรวงศึกษาธิการด้วยเพราะว่าการศึกษาอุดมศึกษาผมคิดว่าคุณภาพต้องปรับกระบวนการ การเรียนการสอนวิชาชีพครูใหม่ ถ้าอย่างนั้นถ้าปล่อยไว้ล่ะกระทรวงศึกษาเขาต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นต้องโทษอุดมศึกษาอวด้วยท่านรัฐมนตรีนั่งยิ้มอยู่เนี่ยคิดว่าก็ต้องดำเนินการในเรื่องนี้เป็นการเร่งด่วนนะครับเพราะอะไรท่านประธานครับ ครุสภาเขาได้ออกกฎเกณฑ์ว่าให้ อุดมศึกษาไปดำเนินการพัฒนาบุคลากรด้วย วิชาชีพครู แต่เมื่อกลับมานะครับจบมาแล้วนะครับดูสถิติผมเป็นผู้บริหารการศึกษาเนี่ยเปิดรับสมัครครูนะครับ ลองไปดูสถิติดิ สอบไม่ได้แทบทุกเขต รายวิชาตกเป็นเทือกทั้งหมดเลย เปอร์เซ็นต์น่ะน้อยมากได้ติดบ้างก็ปัญหาอยู่ในกระทรวงศึกษาธิการอีกเพราะฉะนั้นต้องโทษ รัฐมนตรีว่าการอวต้องไปแก้ไขในเรื่องนี้ควรไปพัฒนาเรื่องกระบวนการจัดการเรียนการสอนวิชาชีพครูเป็นการเร่งด่วนในเรื่องนี้นะครับ สุดท้าย ผมก็คงจะ เสนอ ท่านรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยการบริหารนโยบายยกระดับสามสิบบาทรักษาทุกโรค โดยบัตรประชาชนใบเดียว เมื่อเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่จังหวัดได้แก่แพร่ร้อยเอ็ดเพชรบุรีและนราธิวาส การพัฒนาเชื่อมโยงข้อมูล สารสนเทศ และยืนยันตัวตน แล้วก็ การบริการว่าด้วยยาเคอรี่ ผมถือว่าพี่น้องประชาชน นะครับ ได้รับ ผลดีในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นผมฝากรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขให้เพิ่มจำนวนในจุดนี้ด้วยเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนเขา เ, เสนอเห็นดีด้วยท่านพิจารณาท่านให้ไปเลย นะครับสามสิบบาททุกโรค ให้ไปทุกจังหวัดเลยไม่ใช่ให้เนี่ยนี่มันเหลื่อมล้ำนะท่านรัฐมนตรีเดี๋ยวท่านต้องตอบไปด้วยว่าทำไมถึงไม่ให้ให้ทั่วประเทศที่เหมือนกันบัตรประชาชนใบเดียวในส่วนนี้ครับ สุดท้ายจริงๆก็ผมขอถามรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นะครับ อยู่สองเรื่องเรื่องการสอบผอ.เขต เนื่องจากสำนักงานสป.ที่ท่านดูแลอยู่เนี่ย นะครับ มีการแก้คะแนน แล้วก็ไม่ชอบมาพากลในส่วนนี้ ท่านตามในเรื่องนี้ด้วยครับการสอบสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศ เรื่องที่สอง การสรรหาผอ.สำนัก ในสำนัก ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ไม่ปฏิบัติ ตามประกาศ คือสอบได้ที่หนึ่ง หนึ่งคน สามตำแหน่งไม่สามารถรายงานตัวได้ แล้วก็สอบสัมภาษณ์ด้วยตนเองไม่ได้มาสอบสัมภาษณ์ว่างั้นเถอะ แต่ได้ครับท่านประธาน ในเรื่องนี้ ในฐานะท่านดูแลกำกับในเรื่องนี้ขอให้ตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยครับขอกราบขอบคุณท่านประธานครับ